ตำบักหุ่งก่อน ตำแล้วแหม พี่น้องป้องปาย พอดียายสารสิออกไปนาพะนะ ยายบลก็ตำบักหุ่งก็เลยเอิ้นกัน แกบ่กินดอก แกสิฟ้าวไปเบิ่งงัว พี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันเบิ่งดู ยายบลคิดว่านะพี่น้อง คิดว่านะ ตำบักหุ่งใส่บักกอก ใส่บักเขือ ใส่บักเขือเคี่ยว ใส่บักเขือเทศนี่แหละพี่น้อง ใส่บักกอกนำ เบิ่ง หอมห่วยๆ เบิ่งผักเฮาบัดนี้ เบิ่งดู ยอดกระถินอ่อน บักถั่วพู ผักสายบัว ยอดขิงกินให้มัน <coughs> ไหลลมพี่น้อง อันนี้ก็หอมแดงไง กิน <coughs> ไล่หวัด มาพี่น้อง สิได้จักคำก็กินเบิ่งสละ พี่น้องมา มา มันขม คือปากน่ะมันขม กินหยังมันก็ขม ส้มปานใด เค็มปานใดก็ขม ปากเจ้าของขมเอง นี่กินยังไงล่ะบัดเนี่ยพี่น้อง อันนี้ตำบักหุ่งนี่เทิงส้มเทิงเผ็ด มันก็ยังขมอยู่คือเก่า เฮ็ดจังได ปากมันขมเนาะ ปากเป็นหวัด ปากบ่มีแฮงอ่ะพี่น้อง ใบขิง เนี่ยเริ่มหยังอีกละ หอดหน้าเป็นแบบนี้เนี่ย ใบขิงนี่กินกับซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง เข้ากัน เข้ากันเด้อ กูเสียบไว้ดีๆ เด้อกุญแจ สมชายมาถอดออกเบิดเด้อ แจรถ กินหยังมันแปลงกับขมเบิดพี่น้อง เฮ็ดจังได๋ฮะ บักถั่วพู เกี่ยวหมากกะแลง ผักสายบัวพี่น้อง สายบัวนี่อยู่โอ่งยายซาน ยายบลเอาไปถิ่มไปติไปกายนี่กินอยู่เบิดปี บ่มีคนเก็บมันก็แก่ มันแก่เนี่ยมันสิเป็นออกสีเขียวๆ พี่น้อง สิไปเอามาลงใหม่อยู่ เอฟซีก็ถามหลายคนอยู่ ยายปานใดสิเอาบัวได้ คันเอาได้เราบอกในเด้อ สิสั่งพุ้น 5 โล 10 โลหลาย คนเคยสั่งอ่ะ สั่งไปพอกินไหลมัน ไหลอบกรอบๆอ่อนๆไหลแบบนี้พี่น้อง กรอบๆอ่อนๆ โอ้ย น่าเด้อ ยังก็ขม แต่ก็ยังดีนะ มันคิดอยากนะพี่น้อง มันคิดอยาก มันคิดอยากอันนั้นอันนี้อยู่ แต่ว่ากินลงไปแล้วมันขมปากไหม ปากนี่คือน้ำลายลงมันขมเลย แลงสิไปฉีดยาคลินิก หมอมาเปิดคลินิก 5 โมงแลง บ้านนี้เขาเจ้าไปฉีดเซาหลายคนอยู่ เป็นหวัดเป็นหยังเนี่ย เป็นไข้หวัดไข้ไออีหยังเนี่ย ทั้ง กม.0นี่พี่น้อง บ้านใหม่ชัยพจน์คลินิก สิไปอยู่มื้อแลงนี่ล่ะ บัดนี้ทั้งงานศพทั้งดีเจน่ะกะ เขาเจ้าสิเก็บดูก เก็บดูกแล้วก็สิเฮ็ดบุญเลยมื้ออื่น สิเฮ็ดบุญพร้อม เผาหมู่บ้านนี่ เก็บดูก แล้วก็สิเฮ็ดบุญมื้ออื่นเลย ยามมื้อแลง ยามมื้อเว็น วันอังคาร ยามมื้อเว็นสิเป็นพระเทศน์ ตกยามแลงมาก็สิเป็นวงดนตรีอิเล็กโทน ซุมพวกยายบลนี่แหละ ซุมดีเจนำกันนี่แหละ ไปงานกัน เป็นอิเล็กโทน วงดนตรีอิเล็กโทน ซุมทีมงานก็ว่าไปได้ ร้องได้เล่นบ่ได้ จังใดก็ไปให้เพิ่นเห็นหน้า ก็สิมาฮับเอาคือเก่า มื้อวานนี่มา มื้อวานนี่เพิ่นมาฮับ ยายบลไปบ่ได้ก็ฝากซองไป คือมื้อวานมันหนักอีหลีพี่น้อง มื้อวานนี่บ่ลุกบ่ขึ้นเลย จาม ไอ ว่ามันจามดอก ไอโสตายเลยมื้อวาน กินยาทางลงทางลงแล้วก็ คือยามันไหลพี่น้อง ยาอะไรก็นอนอย่างเดียวเลยหมู่บ้านนี่ เฮ็ดคลิปช่วงเช้า ที่ทักทายกับ FC ช่วงเช้าแล้วก็ ไปกินยานอนจนค่ำมับ จนมาฮอดมื้อนี้ล่ะพี่น้อง มันก็ลุกอาบน้ำ อันล้างหน้าล้างตา คือว่าอยากกินนั่นกินนี่ มันกินไม่ได้ มันขมนี่ ตำส้มเนี่ย ใส่บักกวากของสองหน่วย ใส่บักนาว ใส่บักเขือเคี่ยวอีก มันยังขมอยู่ มันขมปาก บ่แม่นว่าขม มันบ่แม่นขมอันแนวกินเด้ โพดพัว มันสิเป็นอยู่ปีละเทื่อได้ เป็นไข้หวัดลงคอนี่ ทุกคนจำได้บ่ ปีที่แล้ว บ่แม่นปีนี้ ปีที่แล้ว ที่ยายบลไปอยู่กับพ่อใหญ่อะ ยายบลไอ ไอแบบสัวตาย พ่อใหญ่รุ่นนี่ไปซื้อยาแก้ไอขวดละ 500 มาให้ยายบลกินเบิดสามขวดได้ยังเซา ไปไกล ปีนี้ก็เป็นอีกคือเก่า ตำบักหุ่งพี่น้องเห็นบ่ ตำบักหุ่งก็แซ่บคือหยังเนี่ย มันหังกินบ่แซ่บ มันขม ผักสายบัวก็มี เป็นหยังคือได้ไปฮับลูกยามเว็นเนาะ บ่มีแฮงเลยเว้ย คนเฮาบ่เจ็บบ่ป่วยก็ มันก็สุดยอดเลยล่ะพี่น้อง คันบ่เจ็บบ่ป่วย มียามเป็น มียามเซา มียามมีทุกข์มีสุข หอมแดง มันบอกว่าตำบักหุ่ง ขมขมปาก ยังบ่แซ่บ คิดอยากอยู่กินบ่แซ่บ เนาะ ปีกล้วย ตำบักหุ่งกับเข้ากันเด้ ใบขิง กินแล้วก็ไล่ลม ขับลม เพิ่นว่า กินกับซุปหน่อไม้มันเข้ากัน เข้ากันจ้ะ สายบัว น้ำมันลดก่อนเด้อ ยายบลอยู่ดีมีแฮงก่อน ยายบลสิไปเอามาล้างมาตากแล้วก็ส่งให้ผู้อยากได้ ยายบลก็สิเอามาเพาะกินคือกันพี่น้อง กินกับป่น กินกับซุปหน่อไม้ กินกับตำบักหุ่งแซ่บ กรอบๆ หวานๆ มันๆ สายบัว ไหลบัว มันสายบัว <coughs> อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวไอ มื้ออื่นยามแลง มันแม่นยามแลงดอกพี่น้อง ก็สิไปแต่ก่อนเที่ยงพุ้นละ เตรียมงาน ก็เรียกว่าร้องได้ร้องบ่ได้ก็สิได้ไปร่วมทีมงานนำเพิ่น สังคมอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง คนเฮามันก็มีสังคม สิสังคมแบบใดก็แล้วแต่รูปแบบของแต่ละคน ยายบลอยู่ในสังคมความบันเทิง ร้องรำทำเพลง จัดรายการเป็นดีเจนู่นนี่นั่น เจ้าของสถานีแบบ หลังจากบ่ได้เจอกันหลายปีอะ คุ้มอยากให้ยายบลกลับคืนไปเด้ เสาร์อาทิตย์ไปจัดรายการให้แน่ พอได้สร้างสีสันนู่นนี่นั่น ยายบลก็จักสิเฮ็ดจั่งใดก็ยังบ่รับปาก เพราะว่างานตัวเองก็มีพี่น้อง งานยายบลก็หลาย งานนี้หยังกับงานเฮ็ดของขายยายบลนี่แหละ จักหน่อยนี่ก็สิ น้ำแห้งนี่รอบปีใหม่นี่ ปีใหม่นี่เขาเจ้าก็สิสูบสร้างแม่นบ่ ยายบลก็จะไปหาซื้อปลา ปลาซ่อนนา ปลาดุกนา เอามาเฮ็ดปลาย่าง เอามาเฮ็ดปลาแดดเดียวส่งให้กับลูกค้า FC ยายบล มันก็เป็นรายได้ของเฮาแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันก็เป็นงาน การไปจัดทำรายการวิทยุ มันก็เป็นความบันเทิง มันก็เป็นสังคมอีกแบบหนึ่ง มันก็เป็นรายได้อยู่ แต่ว่ามันเป็นลูกจ้างคนเด้ อันนั้น ต้องไปหา ต้องมีสปอนเซอร์ เขาเจ้าจ้างโฆษณาสินค้าให้ เขาก็ต้องโฆษณาสินค้าให้เพิ่น เข้าตามเวลา ออกตามเวลา จัดรายการน่ะพี่น้อง เป็นงานที่เป็นลูกจ้าง แต่ถ้ายายบลเป็นแม่ค้า ยายบลก็เป็นเจ้านายของตัวเอง พาลูกพาเต้าพาครอบครัวเฮ็ด เป็นเจ้านายของตัวเอง เฮาลงทุน เฮาก็มีรายได้ มีงานเฮ็ด แม่นบ่ล่ะ นั่นก็แล้วแต่โอกาสที่ยายบลสิสรรหาเวลาลงโตบ่ คันลงโตพอไปได้ยายบลก็จะไปจั่งซี้นะพี่น้อง แต่เนื่องที่เฮาว่า อายุหลายแล้ว หลบซ้ายหลบขวาหลายก็ ประสาทเอ้ย ร่างกายเอ้ย มันก็บ่ไหวพี่น้อง ถามว่ายายบลบ่เฮ็ดได้กินบ่ ก็ได้กินอยู่พี่น้อง ก็ได้กินอยู่ เฮือนมีอยู่ ข้าวมีกิน นามีเฮ็ด แต่ว่าเฮาก็อยากมีรายได้เสริม อยากมีเงินเก็บเงินกำ บ่ได้หวังว่าสิกินแต่นำพ่อใหญ่ฝรั่งอย่างเดียว เพิ่นส่งให้เฮากิน เพิ่นบ่ส่งให้เฮาก็บ่ได้ว่า แม่นบ่มีฝรั่งเฮาก็อยู่ได้ ยายบลคิดแบบนี้ อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บ่งอมืองอเท้ารอจะกินนำคน ยายบลน่ะ เป็นคนที่ยืนด้วยขาตัวเอง หายใจด้วยจมูกตัวเอง จั่งซี้นะพี่น้อง แต่สังคม บางครั้งเฮาก็ต้องเข้า เพราะคนเฮาจะอยู่ตัวคนเดียวโดยที่ไม่เข้าสังคมเลยสักอย่างเป็นไปบ่ได้ ถั่วพูพี่น้อง ยอดกฐิน พอละ พอแล้วพี่น้อง เอาบนพอแล้ว เอาส่ำนี่ละ บ่เห็นหุง เดี๋ยวบนบ่เห็นหุงพี่น้อง